ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยถล่มฮ่องกง เจ็ดถึงสอง ในเกมที่กลายเป็นเรื่องราวกล่าวขานไปทั่วเอเชีย ไม่เพียงเพราะผลการแข่งขันที่ขาดลอยแบบเหนือความคาดหมาย แต่เพราะเป็นเกมที่แสดงให้เห็นถึงการผสานพลัง ความมุ่งมั่นและความเป็นหนึ่งเดียวของนักตบสาวไทยที่ก้าวข้ามทุกความกดดันเพื่อคว้าแชมป์เอเชียกลับบ้านได้สำเร็จ การแข่งขันครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศอันเข้มข้น สนามที่แน่นขนาดไปด้วยแฟนวอลเลย์บอลจากหลายประเทศทุกคนต่างมาจับจ้องดูการประชันฝีมือระหว่างทีมไทยที่กำลังฟอร์มร้อนแรงและทีมฮ่องกงที่เตรียมตัวมาอย่างดี การเจอกันของทั้งสองทีมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลขององค์การทำงานหนักยาวนานหลายเดือน เน้นทั้งแผนการเล่นการออกกำลังและการปรับสภาพจิตใจเพื่อรับมือกับแรงกดดันระดับทวีป ทันทีที่เสียงนกหวีดเริ่มการแข่งขัน ทีมไทยแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในเกมรับและเกมรุกอย่างชัดเจนการเสิร์ฟลูกแรกพุ่งแรงและแม่นยำจนทำให้ฮ่องกงต้องเสียจังหวะไปทันที นักตบสาวไทยใช้ความเร็วและความคล่องตัวเข้ากดดันคู่แข่งอย่างต่อเนื่อง การประสานงานระหว่างตัวเซตและตัวตบเป็นไปอย่างลื่นไหล ทั้งการทำแต้มของหัวเสาบอลเร็วและบอลโค้งที่ทีมไทยถนัดทำให้แต้มไหลขึ้นอย่างรวดเร็วช่วงต้นเกมฮ่องกงยังพยายามตั้งสติและหยิบแผนการเล่นที่เตรียมมาใช้แต่แรงกดดันจากทีมไทยที่ไล่บุกอย่างไม่ยั้ง ทำให้พวกเธอต้องถอยลงไปเล่นเกมรับเกือบตลอดเวลา ทีมไทยเน้นการเปลี่ยนจังหวะเกมอย่างชาญฉลาด บางจังหวะเน้นสปีดที่รวดเร็วบางจังหวะใช้ลูกหยอดที่พลิกจังหวะจนฮ่องกงอ่านเกมไม่ทัน โค้ชทีมไทยส่งสัญญาณให้ผู้เล่นค่อยๆเพิ่มความเร็วเกมขึ้นเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของคู่แข่ง และเพื่อดูปฏิกิริยาในสถานการณ์ที่ทีมไทยสามารถควบคุมเกมได้เต็มที่นักกีฬาแต่ละคนงัดทักษะเฉพาะตัวมาใช้ได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งการบล็อกที่แน่นหนาการตีบอลที่ทรงพลังและการรับลูกตบที่แม่นยำทีมไทยแทบไม่ปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสสวนกลับแบบเน้นๆมากนัก แม้ฮ่องกงจะพยายามปรับเกมและหาจุดอ่อนของทีมไทย แต่ทุกครั้งที่พวกเธอพยายามตั้งเกมสวนกลับ ทีมไทยก็สามารถหยุดยั้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการอ่านเกมที่ดีการยืนตำแหน่งที่แม่นยำและการประสานงานที่สอดคล้องกันของผู้เล่นทุกตำแหน่งทำให้ฮ่องกงทำคะแนนได้ไม่มากเท่าที่หวัง แม้ช่วงกลางเกมที่ฮ่องกงเริ่มจับจังหวะได้บ้าง แต่ความคงสม่ำเสมอของทีมไทยและจังหวะการเปลี่ยนเกมที่ฉับไวทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่มีเวลาตั้งหลัก เซตต่อต่อมาทีมไทยยังคงโชว์ความเหนือชั้นในทุกมิติ เกมรุกที่ไม่ซ้ำรูปแบบทำให้คู่แข่งต้องลำบากในการรับมือ แม้จะถูกอ่านเกมได้บางครั้งแต่ทีมไทยก็พลิกแผนอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนจากเกมเร็วไปใช้การบุกเสาไกลหรือบางครั้งก็ใช้การตีทะลุบล็อกที่ทรงพลัง ทำให้แต้มของทีมไทยขยับขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสียงเชียร์จากแฟนๆชาวไทยในสนามดังกระหึ่มทุกครั้งที่ทีมทำแต้มได้ บรรยากาศแห่งความหวังความเชื่อและความภูมิใจถูกส่งต่อถึงผู้เล่นในสนามอย่างชัดเจน ในด้านฮ่องกงแม้จะตามหลังอยู่มากแต่พวกเธอไม่เคยยอมแพ้จังหวะหลายครั้งยังคงแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจและความมุ่งมั่น เช่นการเซฟบอลที่เกือบตกพื้นการพยายามหาจังหวะบุกจากบอลที่โดนบล็อกกลับมา หรือการปรับเมคานิกการเล่นให้เข้ากับสถานการณ์ ความพยายามของฮ่องกงทำให้พวกเธอสามารถเก็บแต้มได้เพิ่มขึ้นจนกลายเป็นเซตที่ทีมไทยพลาดโฟกัสเล็กน้อยและเสียแต้มสองเซตให้กับฮ่องกงแต่กระนั้นทีมไทยก็ยังคงรักษาความได้เปรียบไว้ได้อย่างมั่นคง พอเข้าสู่ช่วงท้ายเกมทีมไทยเริ่มเดินเครื่องเต็มกำลังอีกครั้ง ใช้การอ่านเกมที่แม่นยำขึ้นและการประสานงานที่แน่นหนาอย่างที่ซ้อมกันมาหลายเดือน ก่อนเกมมาจะจบลงด้วยคะแนนรวม เจ็ดถึงสอง ซึ่งเป็นผลที่สะท้อนภาพชัดเจนถึงความแข็งแกร่งและคุณภาพการเล่นของทีมไทย การคว้าแชมป์เอเชียครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเหนือคาดหมาย แต่เป็นผลของความทุ่มเทหนักหน่วง ความซื่อสัตย์ต่อการฝึกซ้อมและความสามัคคีของทีม หลังจบการแข่งขันแฟนๆชาวไทยต่างแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม นักกีฬาไทยหลายคนถึงกับน้ำตาซึมเพราะรู้สึกถึงความสำเร็จที่ไม่ได้เกิดจากคนคนเดียว แต่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของทุกคนในทีม ตั้งแต่โค้ชทีมวิเคราะห์ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่ดูแลสภาพร่างกายทีมแพทย์ตลอดจนกำลังใจจากแฟนๆที่ตามเชียร์กันอย่างเหนียวแน่น ไม่ว่าจะอยู่ในสนามหรือชมจากบ้าน ทุกส่วนล้วนเป็นพลังสำคัญที่ผลักดันให้นักตบสาวไทยสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมครั้งนี้ขึ้นมา นอกจากนี้ยังเป็นการคว้าแชมป์ที่ตอกย้ำว่าไทยยังคงเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของเอเชียอย่างแท้จริง ท่ามกลางการแข่งขันที่ยิ่งเข้มข้นมากขึ้นทุกปี ทีมไทยยังคงพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งในด้านเทคนิควิธีการเล่นและความแข็งแกร่งของจิตใจนักกีฬาแต่ละคนผ่านการฝึกซ้อมที่ทรหดตลอดทั้งปีตั้งแต่เช้าจนเย็นพวกเธอต้องฝ่าฟันอาการบาดเจ็บความเหนื่อยล้าและความกดดันมหาศาลแต่ท้ายที่สุดความพยายามทั้งหมดก็ได้รับการตอบแทนด้วยการสร้างประวัติศาสตร์และนำถ้วยแชมป์กลับมาฝากคนไทยทั้งประเทศ ชัยชนะครั้งนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยมากมายที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลในหลายพื้นที่ของประเทศไทยผู้คนเริ่มหันกลับมาสนใจวงการวอลเลย์บอลมากขึ้นโรงเรียนและสโมสรวอลเลย์บอลต่างเพิ่มการฝึกฝนและเปิดโอกาสให้นักกีฬาเยาวชนได้แสดงศักยภาพ การคว้าแชมป์เอเชียครั้งนี้จึงไม่เพียงแต่สร้างความสำเร็จในวันนี้ แต่ยังวางรากฐานอันมั่นคงให้กับอนาคตของวงการวอลเลย์บอลไทยด้วย แม้การแข่งขันจะจบลงแล้วแต่เสียงชื่นชมยังคงดังต่อเนื่อง ทั้งจากแฟนกีฬาในประเทศไทยและต่างประเทศ บางประเทศถึงกับยอมรับว่าทีมไทยเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอย่างแท้จริงเพราะมีทั้งพลังความคล่องตัวความยืดหยุ่นและความฉลาดในการเล่นที่เกินกว่าจะมองข้ามได้ โค้ชทีมไทยเองก็กล่าวหลังเกมว่าความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดจากความสามารถเฉพาะตัวของนักกีฬาเท่านั้น แต่เกิดจากความเชื่อมั่นความใส่ใจในรายละเอียดและการวางแผนอย่างเป็นระบบทั้งหมดนี้คือความลับของทีมไทยในการก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของเอเชียในปีนี้ การคว้าแชมป์ครั้งนี้เป็นเหมือนประตูเปิดทางให้ทีมไทยก้าวไปสู่ความท้าทายครั้งใหม่ในระดับโลก การแข่งขันระดับนานาชาติในอนาคตย่อมต้องเข้มข้นกว่านี้อีกหลายเท่า แต่ด้วยศักยภาพและความพร้อมของทีมไทยในปัจจุบัน เชื่อได้ว่าพวกเธอจะสามารถพัฒนาอย่างต่อเนื่องและก้าวขึ้นไปสู่ระดับที่สูงยิ่งขึ้น การเดินทางยังไม่สิ้นสุดแต่ชัยชนะครั้งนี้คือหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าทีมไทยกำลังมาถูกทาง และพร้อมสำหรับเวทีที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ในสายตาของแฟนกีฬาชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สกอร์เหนือฮ่องกง เจ็ดถึงสอง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม ความไม่ยอมแพ้และจิตใจที่แข็งแกร่งของนักตบสาวไทย ที่แสดงให้ทั้งทวีปเห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพเพียงใด ทีมไทยไม่ได้ชนะเพราะโชคแต่เพราะความสามารถความทุ่มเทและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของทีมงานทั้งหมด การคว้าแชมป์เอเชียจึงไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความสำเร็จ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นใหม่ของเส้นทางแห่งเกียรติยศที่กำลังรอพวกเธออยู่ข้างหน้า และเมื่อทีมไทยเดินออกจากสนามพร้อมถ้วยแชมป์ เสียงเชียร์เสียงปรบมือและสายตาที่เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจก็ยังคงดังก้องไปทั่วทั้งสนาม เหมือนเป็นการเฉลิมฉลองร่วมกันของคนทั้งชาติ ทุกคนรู้สึกได้ว่าชัยชนะครั้งนี้มีความหมายมากกว่าแค่กีฬาวอลเลย์บอล แต่เป็นชัยชนะของหัวใจคนไทยทุกคนที่เชื่อมั่นในพลังของความสามัคคีและความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง